สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานเสื้อทีมนะคะ เสื้อกีฬา เสื้อฟุตบอล เสื้อกิจกรรมนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาจากลูกค้าที่อยู่ประเทศเกาหลีเลยค่ะ สั่งตรงจากเกาหลีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะส่งไปประเทศเกาหลีเลย จริงๆค่าส่งน่าจะเกือบแพงกว่าค่าเสื้ออีกนะคะ เพราะว่าค่าส่งเวลาส่งข้ามประเทศนะคะ ก็จะราคาสูงนิดนึง แต่ก็มั่นใจปลอดภัยสินค้าครบแน่นอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการจัดส่งโดยไปรษณีย์ไทยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูงานเสื้อกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะลายเสื้อสีสวยมากนะคะ เพราะว่าเป็นโทนสีชมพู เป็นสีชมพูแล้วก็มีรูปม้ายูนิคอร์นแต่ว่ายูนิคอร์นไม่ได้มุ้งมิงนะคะ เป็นยูนิคอร์นแบบเท่ๆโหดๆแมนๆเลย เดี๋ยวเราเข้ามาดูงานเสื้อกันใกล้ๆนะคะ ว่างานเสื้อสำหรับทีมนี้นะคะ ชื่อทีมว่าอะไรเอ่ย ชื่อทีมว่า โอ้แจมินหรือเปล่า แจมิน FC หรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวเพื่ออ่านผิด เดี๋ยวเราไปดูข้อความแล้วก็ไปดูรายละเอียดงานเสื้อกันค่ะ งานเสื้อวันนี้นะคะจะเป็นงานเสื้อคอวีค่ะ คอวีก็จะคล้ายๆกับคอกลมนะคะ แต่ว่าก็จะมี ตรงเหลี่ยมที่ลึกลงมาก็จะทำให้เวลาใส่แล้วก็จะไม่รัดคอมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานคอวี แล้วก็จะมีชื่อไม่ใช่ชื่อ <laughs> เบอร์นักเตะนะคะ เบอร์นักเตะที่อยู่ด้านหน้าแล้วก็โลโก้ทีมค่ะ โลโก้ทีมนี้เราก็ ทำให้ชัดแล้วก็ให้ใหญ่ชัดเจนนะคะ จะได้เห็นชัดเจนที่สุดเลยค่ะ น่าจะมาจากเดี๋ยวอ่านผิดนะคะ ไม่แน่ใจ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่สั่งงานเข้ามานะคะ ลายเสื้อความพิเศษเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูค่ะ สีชมพูหวานเลย ชมพูแบบ ชมพูหวานเลย ก็จะมีลูกเล่นทั้ง แขนเสื้อด้วยนะคะ แขนเสื้อมีธงชาติของประเทศเกาหลีด้วย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นธงชาติไทยนั่นเองค่ะ แล้วก็ความเด่นพิเศษเพิ่มเติมนะคะ ก็คือลายม้ายูนิคอร์น เดี๋ยวให้ดูนะคะว่างานจริงที่เห็นนะคะ คมแล้วก็ชัดมากๆมากๆเลยนะคะ ที่เห็นตอนนี้นะคะ นี่ อันนี้คืองานพิมพ์ลงไปที่ตัวเนื้อผ้านะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะอีกตัวหนึ่งสำหรับภาพเต็มของชายเสื้อนะคะ จะเหมือนกับตัวด้านซ้ายมือคือตัวนี้นะคะ เพราะว่าชายเสื้อจะยาวลงมา แล้วก็จะมีการเล่นคล้ายๆสะบัดสีนิดนึงนะคะ ที่ตัวเสื้อนะคะ อันนี้ก็เป็นกราฟิกเพิ่มเติมที่ใส่เข้ามา นอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูเต็มๆนะคะ อันนี้คือตัวเต็มของงานเสื้อนั่นเองค่ะ นอกเหนือจากนั้นก็คือจะเป็นเรื่องของด้านข้างลำตัว ให้ดูด้านข้างลำตัวนะคะ ด้านข้างลำตัวที่เห็นตรงนี้นะคะ สามารถออกแบบได้ ตรงนี้จะมีลายเส้นจุดๆสีขาวนะคะ แล้วก็มีแถบสีน้ำเงินอยู่ เวลาใส่งานจริงนะคะ ก็จะทำให้รูปร่างดูเพรียวแล้วก็ผอมมากขึ้นด้วยนะคะ นี่ก็มีผลกราฟิกมีผลหมดเลยนะคะ ทุกอย่างการออกแบบการดีไซน์ การจัดวางทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวพอลูกค้าได้ใส่จริงก็จะ ตรงสีน้ำเงินนะคะ ก็จะอยู่แถบด้านข้างลำตัว เวลาวิ่งเวลาหันข้างก็จะเห็นสีน้ำเงินนะคะ ก็จะเห็นงานอยู่นะคะ แล้วก็แขนเสื้อนะคะที่บอกว่าเพิ่มเติมได้เนี่ยค่ะ ใช้เสื้อฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นธงชาติไทย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะ นี่เป็น ของธงชาติเกาหลีนะคะ ก็จะคมแล้วก็ชัดเช่นกัน แขนนะคะจะเป็นสีดำตัดด้วยสีชมพูหวานนะคะ หวานแบบลายเสื้อเลยโทนเดียวกับเสื้อ แล้วก็ขอบล่างสุดเป็นสีขาวเพื่อให้เห็นโลโก้ ธงชาตินะคะ เห็นชัดเจนมากขึ้นนะคะ อยู่ที่ดีไซน์ลูกค้าค่ะ แต่ว่าวันนี้สีสวยจริงๆนะคะ เพราะว่าชมพูกับน้ำเงินนะคะ เขาเข้ากันอยู่แล้ว ด้านหลังตัวเสื้อนะคะ ที่เห็นก็คือชื่อของเจ้าของเสื้อ สามารถดีไซน์สามารถใส่ได้นะคะ นอกจากภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วสำหรับความพิเศษตัวนี้ก็คือว่าเป็นภาษาเกาหลีด้วย ซึ่งเราก็ ขอให้ลูกค้าพิมพ์ให้นะคะ เพราะว่าภาษาเกาหลีเราไม่ได้เลย ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เช่นกัน แล้วก็เบอร์นะคะนี้จะเป็นเบอร์นักเตะ ด้านหน้าใส่เบอร์นักเตะนี่นะคะเบอร์14ก็มีเบอร์10ด้านหลังก็มีด้านหน้าจะเบอร์นักเตะจะดูเล็กนิดนึง ด้านหลังก็จะเห็นใหญ่ชัดเจนนิดนึงนะคะ แล้วก็ส่วนล่างสุดนะคะ ก็เป็นภาษาเกาหลี แล้วก็มีข้อความชื่อทีมนะคะ ที่ลูกค้าสามารถใส่ได้นะคะ อยู่ที่ความชอบเลยค่ะว่า ชอบสไตล์แบบไหนชอบสีสันยังไงนะคะ ก็สามารถระบุแล้วก็สั่งมาทางร้านได้ เราก็รับผลิตให้ได้ทั้งหมดนะคะ ก็แต่ละทีมก็จะมีจุดเด่น แตกต่างกันมากๆค่ะ แต่ละทีมก็จะสวยไม่ซ้ำใครเลยนะคะ ก็สวยมากๆค่ะ ก็ขอบคุณลูกค้านะคะ ที่สั่งมาจากประเทศเกาหลีเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะส่งให้เลยนะคะ กับ ลายเสื้อยูนิคอร์นที่เป็นโทนสีชมพูดำนะคะ เท่ๆแบบนี้ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ